สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาส่งพระอยู่หลายรายการนะครับส่งไป3บ้านนะวันนี้นะครับท่านที่โอนเข้ามาแล้วนะครับรอรับได้เลยนะครับผมส่งด่วนให้ทุกรายการนะครับ มาดูว่ารายการแรกผมส่งอะไรครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายได้ท่านผู้ชมเพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแบบนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือว่าเนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนาๆหน่อยนะตัดฉีกๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ 100% ในฉีกไปแล้ว 80-90% นะซึ่งเป็นปกติของเนื้อทองฝาบาทครับนี่ รายการนี้ก็ไปอยู่ที่ลูกค้าประจำของผมนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับ นะครับขึ้นชื่อว่าเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธขอให้เป็นเหรียญที่แท้ทันนะท่านผู้ชมนะครับขลังทุกรุ่นนะครับ หลวงปู่นี่หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนี่ท่านเมตตามากนะท่านเป็นพระที่ขอเถอะครับขอให้มีความเคารพศรัทธาในหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะศรัทธามีบารมีเกิดเหมือนที่เป็นข่าวโด่งดังไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็แล้วแต่เถอะครับนะครับหลวงพ่อช่วยแน่นอนคิดดีประพฤติดีประพฤติชอบครับนะครับหลวงปู่ช่วยแน่นอนครับเหรียญนี้ออกแบบแกะบล็อกแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามครับเขาเรียกว่าเหรียญคุณพระเทพประทานพรนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้เหมือนมีชีวิตเลยรายการนี้ไปอยู่ที่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่รายการต่อไปครับ เหรียญนี้ครับสวยงามเหลือเกินครับเหรียญนี้เป็นลักษณะทรงโล่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมอัดในรถนะท่านผู้ชมแสงก็มีนิดหน่อยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นลักษณะกึ่งเสมากึ่งอาร์มนะท่านผู้ชมเนาะ ทรงอาร์มแหละนะท่านผู้ชมนะครับซึ่งเหรียญนี้ออกที่วัดบวรนะท่านผู้ชมนะครับ3 ตุลาคม 2536ครับ โอ้เขาเรียกว่ามวลสารยอดเยี่ยมเลยนะครับ หลวงปู่ทวดนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะมาออกที่วัดบวรนะครับซึ่งได้สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจ้าครับในสมัยนั้นนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่น่าจะกล่าวผิดพลาดถ้ากล่าวผิดพลาดต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมนะก็ได้สมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จญาณนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะ เรียกง่ายๆเรียกย่อๆเนาะนะครับได้ท่านปลุกเสกนะครับท่านผู้ชมนะเข้มขลังเหลือเกินนะครับ นี่ลักษณะนี้เป็นงานแปะนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าโอ้ทำยากทำยากนะครับลักษณะด้านในนี้เป็นทองแดงนะลักษณะลม เขาเรียกว่าลมมันปูแหละลักษณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะนะครับ และที่สำคัญท่านดูนี่เห็นไหมครับ เลขอะไรครับ เลข8ครับนี่ครับผมก็เพิ่งเห็นนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เพิ่งเห็นเพราะว่าอยู่ในมือผมนี่มีหลายเหรียญเพราะว่าพรรคพวกกันหรือว่าพี่ๆนี่ที่เขาวางตลาดนัดเนี่ยเขาได้ ไปเหมาที่บ้าน ลูกค้ามานะผมก็ขอแบ่งมานะครับไม่มีราคากลางนะท่านผู้ชมนะ เหรียญหลวงปู่ทวดนี่ดีทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ออกที่นะครับ ออกที่วัดบวรนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ ผมแกะออกมาเอ้าเลข8พอดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ละครับ ผมก็ต้องให้พี่เขานะครับเพราะผมแกะออกมาแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ตั้งใจจะให้พี่เขาเลยนะเห็นเลข8แล้วไม่ใช่ว่าจะเอาคืนนะท่านผู้ชมนะ คือถ้าเขาเล่นเหรียญเล่นเหรียญแล้วก็เล่นตัวเลขเนี่ยทราบดีนะครับเลขเขาเรียกว่าเลขหลักเดียวนะครับและที่สำคัญเป็นเลข8นี่เลขค้าขายนะครับนี่เลขค้าขายนะครับโอเคครับไปอยู่ที่101นะครับเมืองเลย7ย่านน้ำนะครับใครหารุ่นนี้อยู่ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับตัวเลขที่ผมให้ไปเบาหวิวแน่นอนครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับท่านผู้ชมผมมีอยู่หลายเหรียญพอสมควรแหละนะแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็ไล่ปิดเยอะนะครับไปอยู่101นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ไม่บอกก็รู้นะครับท่านที่ชอบเหรียญนี่ลักษณะนี้เหมือนมีชีวิตเลยเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นลักษณะทรงเสมาเป็นลักษณะทรงข้าวหลามตัดนะ โอ้พลิกยากท่านผู้ชมนะครับพลิกยากเหลือเกินนะครับนี่ แดงแป๊ดเลยครับทองแดงผิวไฟครับด้านหลังนี่เป็นลักษณะเสือนอนกินท่านผู้ชมนะครับนครปฐมนี่นะ วางลักษณะยันนี่เข้มขลังมากนะครับ แน่นอนละครับ พระสายหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนี่ท่านจะนะครับเน้นเรื่องยันนะครับเพราะว่าหลวงปู่นี่เก่งเรื่องนะครับอักขระยันมากนะท่านผู้ชมนะ มีการนะครับลงเลขยันสักยันเนาะ ก็พูดยากนะท่านผู้ชมนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะซึ่งเป็นเหรียญข้าวหลามตัดที่น่าใช้มากครับไม่มีตัวเลขราคากลางนะครับท่านผู้ชมนะเวลาภาคขึ้นเห็นพร้อมกันทั่วประเทศแหละครับผมบอกให้นะครับ เนื้อทองคำก็มีนะรุ่นนี้นะที่ผมดูนะครับเนื้อทองคำก็มีนี่รายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะสวยงามมากนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่ให้ดูจ่าๆเลยครับแดงแป๊ดเลยผมมีอยู่เหรียญเดียวครับนี่สมบัติผัดกันชมนะครับก็ได้ไปนะท่านผู้ชมนะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเป็นพระเกจิที่ผมให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่มากนะ ผมฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะครับลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งนี่ ก็เพราะพระเดชพระคุณท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับผมได้ออกให้เช่าบูชาพระสายหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมนะ และนะครับจิตใจนี่นิ่งเยอะนะครับตั้งแต่แขวนหลวงปู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวผมนี่จะมีทั้งรุ่นแรกที่นะครับขึ้นคอแล้วก็มีทั้งรุ่นก้าวหน้าดีนะครับท่านผู้ชมก้าวหน้าดีก็ใช้ดีมากนะ ผมจะห้อยนะครับก้าวหน้าดีนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ มา ดูไปเรื่อยๆนะครับกล้องสายไปสายมาขออภัยล่ะนี่ครับโอ้อยู่ที่คอผมท่านผู้ชม นี่ก้าวหน้าดีท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ก้าวหน้าดีนะครับนี่กรรมการนะครับโค้ดกอไก่โค้ดดอกไม้นะครับนี่ตั้งแต่ขึ้นคอรุ่นนี้นี่ก็มีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างแหละครับท่านผู้ชมนะจิตใจก็นิ่งด้วยท่านผู้ชมโอเคนะครับได้ดูประมาณนี้เนาะพี่ๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็น นี่ไปอยู่ร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ ผมไปดูเมื่อวานก่อนในเพจใหญ่ๆระดับประเทศเขากำลังประมูลกันอยู่นะประมูลนี่หมายความว่าเขาโพสต์แล้วก็ให้คนเคาะประมูลแล้วปิดเป็นเวลานะ เปิดหลายพันนะพูดง่ายๆครับตัวเลขที่ผมให้ไปนี่เบาหวิวเลยนะ สามารถจับต้องได้เพราะผมเดินในสนามนี่ผมได้มาไม่แพงผมก็มาแบ่งปันลูกค้าผมนะครับ ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าผมนะไปอยู่ที่101นะครับนี่น่าใช้มากครับรุ่นนี้ นะครับนี่ต้องกะเอาละครับท่านผู้ชม ชั่วโมงนี้ราคาผ้านี่เอาว่าไม่แน่นอนนะท่านผู้ชมนะ เราเช่าผ้าเราต้องเช่าผ้า เขาเรียกว่า ชอบค่อยเช่านะท่านผู้ชมนะ ชอบค่อยเช่าองค์ไหนที่เราชอบพระเกจิองค์ไหนที่เราศรัทธานี่เราเก็บได้ท่านผู้ชมนะครับนี่ ซึ่งพระทุกรายการในนี้ยกเว้น องค์เนี้ยนะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะเพราะว่าเป็นพระซื้อพระผมช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะยกเว้นอันนี้เจอในคลิปนะอันนี้ผมไม่ได้รับประกันนะครับเอารายการต่อไปเหรียญนี้เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับนี่เห็นไหมครับหลังพญาไก่นะครับนี่ปี57นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหนาๆในรุ่นนี้นะครับ คลาสสิกมากนะคลาสสิกมากครับเหรียญนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ เหรียญนี้ผมก็ได้เป็นครั้งแรกแหละครับแต่ว่าเป็นพระแท้เบสิกนะครับเห็นไหมครับด้าน นี่วางหลวงปู่ลักษณะนั่งเต็มองค์เลยนะคลาสสิกมากต่อโค้ดรวยนะครับบริเวณใต้ขาหลวงปู่แล้วก็มีการวางลักษณะอักขระยันนะมะพะทะนะครับโอ้โหง่ายๆนะครับนี่ง่ายๆแต่ลักษณะนี้เข้มขลังเหลือเกินนะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัด101นะครับนี่ครับโอเคนะครับ ผมก็เพิ่งได้รายการแรกก็แบ่งพี่ชายท่านนี้ไปนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ1 2 3 4 5รายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัด101นะครับมาดูต่อไปนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับรุ่นมุทิตาจิตนะครับปี55นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นที่ออกแบบแกะบล็อกแม่พิมพ์ได้เหมือนมีชีวิตเลยด้านหลังเลยไม่ต้องห่วงครับยันเต็มแผ่นเลยนะครับ พี่ท่านนี้ชอบหลวงพ่อรวยมากนะเก็บเยอะนะครับสายหลวงพ่อรวยนี่เอาว่ามีเกือบทุกรุ่นแหละครับท่านผู้ชมนะย่อยวันนี้หลักวันหน้านะครับอย่าประมาทพระย่อยนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะเป็นพระใหม่ยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่หงส์นะครับหรือว่าหลวงปู่จือนะครับหลวงปู่เฮงอย่างนี้ครับนักสะสมนี่รุ่นใหม่ๆนี่แล้วก็ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายนี่ซื้อดีเช่าดีนะท่านผู้ชมนะครับในเมื่อนะครับท่านเช่าแล้วท่านก็ไปส่องนะครับไปส่องดูว่าดูอย่างไรนะท่านมีวิชาการดูเหรียญพระใหม่ยอดนิยมติดตัวไว้นี่เอาว่าหากินได้ตลอดครับท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าเหรียญเปลี่ยนชีวิตนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเรามีวิชาการดูเหรียญนี่เราสามารถเช่าได้ทุกวันแหละท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับเราดูแท้เราดูอะไรเราสามารถเช่าได้ทุกราคานะครับนี่สวยงามเหลือเกินนะครับรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอย่าประมาทนะครับพระใหม่นี่นะท่านผู้ชมนะซื้อง่ายขายคล่องโดยเฉพาะนะครับพระยังไม่มีราคาที่เอาว่าหลักร้อยเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องหลายชั่วโมงนี้ใครไปซื้อหลักหมื่นหลักหลายๆพันในก็ชั่วโมงนี้ก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ต้องรอวันวอเวลานอครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเขาเรียกว่ามีวิชาดูเหรียญนี่ติดเขาเรียกว่า มีวิชาดูเหรียญติดตัวเนี่ยนะครับหรือว่ามีความรู้ในการดูเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญพารวยนะท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสได้เช่าทุกวันแหละครับยิ่งเช่ายิ่งเก่งนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนรายการนี้เป็นผ้าวัดดวงนะผมไม่อยากให้ดูมากนะท่านผู้ชมนะพี่เขาเห็นอยู่ในคลิปนะผมแจ้งไปนะเขาบอกว่ายังอยู่ไหมผมบอกอยู่ครับราคาเท่าไหร่ผมก็บอกราคาไปผมก็บอกว่าเป็นผ้าวางสนามไม่ได้รับประกันนะครับผมก็บอกแจ้งเขาไปเลยพี่เขาก็ปิดนะครับ ผมก็เลยห่อไว้ประมาณนี้แหละครับตัวเลขให้ไปก็เบาหวิวแหละครับเหมือนเดิมนะครับใครเคยมาวัดดวงผมก็แน่นอนแหละครับที่สนามนี่ท่านเดินเช่านี่แพงกว่านี้อีกนะเขาเปิดกันเอาว่า เปิดกันชนิดว่าวางแล้วต้องวิ่งนะท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่วิชาใครอย่างนี้ก็ถือว่าหิ่งๆนะครับไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบวัดแล้วก็ไม่ทราบเกจินะก็ไปอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับวัดดวงนะรายการนี้วัดดวง มาดูอีกทีนึงครับเหรียญหลวงปู่หงส์นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลข8นะโอเคนะครับโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ